ไปมาเมื่อกี้นะครับ ได้มะเขือมาเยอะเลยนะครับ แล้วมาดูกันครับว่า นี่นะ ก็มาใส่น้ำล้างพอดีนะครับ นะก็มีทั้งอ่าเรียกว่า สวยกับไม่สวยนะครับ นี่ ก็ขนาดคละเคล้ากันไปแล้วก็มีแมงด้วยนะครับ ก็แบ่งกันกินครับ ระหว่างคนกับแมลงนะครับ ระหว่างคนกับแมลงก็แบ่งกันกิน นี่ครับ ได้เยอะเลยนะครับ ได้เยอะเลย ก็สดๆใหม่ๆครับ จากสวนนะครับ เพิ่งเก็บมานะครับ เดินไปชมสวนก็ได้เก็บมะเขือมาด้วยนะครับ ได้เก็บมะเขือมาด้วย แต่ว่ามีเยอะอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บเอาทั้งหมด ไม่ได้เก็บเอา อันเอาเอาแค่สามต้นนะครับ ดูแค่สามต้นนี่ครับ ผลงานของวันนี้นะครับ ผลงานของวันนี้ ก็มีได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาประกอบอาหารกันครับว่านี่มะเขือสดๆไม่ต้องซื้อครับ อืม สดกรอบใหม่จากต้นเลยครับ